ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทันทีการุณนำกำลังใจมาให้ ลุงป้าไม่มีอะไร จะตอบแทนให้นอกจากคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ
อ๋อ นี่ใส่อุปกรณ์ นี่ครับถ่ายไว้เป็น มันจังเวลาไปเฮ็ดเองจังสิฮู้ รูปทรงเป็นจังซี่ครับผม
ห่อมะม่วงกันบ่
ครับห่อมะม่วง อ๋อเฮ็ดจังซี่ แต่ว่ามื้อหลังจะมาเฮ็ดวิธีมัน
แล้วเฮาก็เอาเชือกสอดเข้าตรงนี้
ครับผม
ตรงนี้ก็สิเป็นตัวล็อกตัวนี้ไว้ไม่ให้มัน
บ่ให้มันตีง
จะล็
ครับ
อกไว้ เสร็จแล้ว
เอาถุงใส่จังไดครับบัดนี้
เวลานั้นเฮาก็สอด ไม้เข้า
ให้คราวนี้ ครับ ไม่ใส่
บ่แม่นต้นบก
พยายามมามัดตรงนี้
มาใส่นี่ก่อน เอาเชือกตัวนี้ล่ะครับมาไว้นี่มีหน้าที่หยัง
เอาไว้จั่งซี้ล่ะ
โอเค
ถุงใส่
อ๋อ ไปซ่อนดากมันซ่อนก้นบัก นี่ใส่ครับถุงซ่อนได้จริงๆนะครับ
สอดเสร็จแล้วก็ ลองเอามือใส่เบิ่งล่ะสมมุติว่าเป็นหน่วยบักม่วง
เอามือใส่อ้าวเป็นหมกม่วง ต้องก็ได้ ครับผม
เฮาก็ดึงตัวนี้เข้า
เอาต่างๆเอาดึงเสือก
ดึงเสือก
เอาดึงครับ อ๋อเสือกนี่ต้องอยู่ทางใต้น้ำเฮาตลอด
มันก็อยู่บ่นี่
โอ้มันก็หูดยางเขา นี่ครับยางแดงๆนี่ครับ มันก็จะหูดยางทั้งหัดโอ้บักม่วงเกษตรครับ ผมบักม่วงตายเลยเอาออกในคู่เดือน <laughs> บักม่วงถือกล็อก <laughs> โอ้
มาให้เบิ่งบักมี่
ขอบคุณครับ